สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสอนลูกค้าใหม่แล้วก็มือใหม่ที่เพิ่งปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วต้นแตกไหลแล้วนะคะ มาลองไหลสตรอเบอรี่กันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ มีดินที่เราใส่ถุงไว้ 1 ถุงค่ะ แล้วก็ไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้ก้านมะพร้าวนะคะ แล้วก็เราเอามาตัดสั้นๆหน่อย แล้วก็หักครึ่งค่ะ เตรียมเอาไว้เสียบต้นไหลไว้นะคะ กรรไกรนะคะสำหรับตัดแต่งกิ่งแล้วก็น้ำค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เทน้ำลงไปเลยนะคะ เทให้ดินชุ่มเลยค่ะ จากนั้นก็นำถุงดินนะคะ เอาไปรองไว้กับต้นไหลเลยค่ะ พอดีถ่ายคนเดียวนะคะ จับไม่ถนัดนิดหน่อย อันนี้นะคะเป็นไหลที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เหมาะกับการชำแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าต้นไหลเนี่ยมีรากออกมาแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็ไหลเนี้ยยังมีกิ่งไหลที่แตกกำลังจะแตกไหลออกมาอีกนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาถุงไปวางนะคะ แล้วก็เอาต้นไหลเนี่ยค่ะ วางไว้ตรงกลางถุงนะคะ ค่ะ วางไว้แล้วก็กดต้นไหลลงไปในดินเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็นำไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เสียบควบจากต้นไหลนะคะ ลงไปในดินให้ลึกนะคะ เสียบให้จมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้นะคะจะช่วยยึดต้นไหลไว้กับดินนะคะ เวลาเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นไหลจะได้ไม่หลุดออกมากับน้ำที่เรารดไม่ได้กระเด็นออกจากถุงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็พยายามจัดนะคะ จัดต้นไหลให้แบบอยู่ตรงกลาง ทรงจะได้สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งนะคะ กิ่งไหลที่แตกใหม่นะคะ เพื่อให้สารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงไหลที่เราลองนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราลองไว้นะคะ อันนี้ลองไว้ได้ 3-4 อาทิตย์แล้วนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่ารากเริ่มออกแล้วนะคะ ตัวนี้เหมาะที่จะนำไปปลูกต่อได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ